เนื่องในวันมาฆบูชา บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในช่วงของการฟังพระธรรมเทศนา โยมก็หลังจากที่ท่านได้ตั้งนะโมเสร็จเรียบร้อย นะขึ้นสุภาษิตเสร็จโยมก็นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาไปด้วย นะโดยที่ไม่ต้องพนมมือ โยมก็นั่งเจริญจิตภาวนา จนฝ่าจะจบ หลังจากนั้น ก็จะได้กล่าวคำบูชา ดอกไม้ธูปเทียนที่เราท่านทั้งหลายนำมา เป็นพุทธบูชาแต่การบูชานั้นมีอยู่สองอย่าง คือ อามิสบูชาบูชาด้วยสิ่งของปฏิบัติบูชาบูชาด้วยการปฏิบัติตามเดี๋ยว ก็เลยต้องไปเปลี่ยนปรับใหม่ทั้งหมดนะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้จะดอกผลเพื่อจะมา หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ท่านให้นโยบายไว้ว่าถ้าปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ย ก็ได้เอานำปัจจัยฝากไปบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถใน10 ปี ก็จะมีการ ทาสีก็ใช้นำดอกผลไม่พอก็จะได้บอกญาติโยมน้อยหน่อย อันนี้ก็แจ้งให้โยมได้ทราบว่าที่โยมไปปิดทองของแต่ละวัดนั้นนะ ในภาค 13เนี่ยทั้งหมดโยมทุกวัด ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านในลำดับต่อไปขอนิมนต์ท่านพระมหากุศล กุสลภทฺโทปริญญาธรรม4ประโยชน์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าดูพระรามหลวง ได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในวันมาฆบูชา ขอนิมนต์ณโอกาสนี้ โยมที่อยู่ภายนอกก็ถ้าเข้ามาภายในพระอุโบสถก็ขอเจริญพรเชิญนะโยม ยังมีที่นั่งทั้งมีทั้งเก้าอี้ทั้งกับพื้นนะโยม หรือท่านใดจะเวียนเทียนไปก่อนก็เจริญพร ศีลไปเลยเนาะ จบแล้วไม่ต้องรับศีล โยมเดี๋ยว ศาสนาศีลห้ากัน พร้อม
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง
ติสะระเณนะสห
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสร ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขันติปรมังตโปตีติขา นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันมาฆบูชา เพื่อเสริมสร้างสติปัญญา บารมีท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ไปตามสมควรแก่กาลเวลา ก่อนอื่นขอ ถวายความเคารพ แด่ท่านพระเดชพระคุณ พระวชิรปัญญากร ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวง เจ้าคณะ อำเภอเมืองระยอง พร้อมทั้งพระเถรานุเถระคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกๆรูป เจริญพรคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เนื่องด้วย ในวันนี้ เป็นวันพิเศษ เป็นวันธรรมสวนะ แล้วก็เป็นวันพระ ขึ้น15 ค่ำเพ็ญเดือน 3ตามที่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้รับทราบ เป็นอย่างดีแล้วว่า เป็นวันมาฆบูชา วันนี้ เป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ณวัดเวรุวัน กรุงราชคฤห์ ซึ่ง การแสดงโอวาทปาติโมกข์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณขณะที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่นั้น เป็น โอวาทปาติโมกข์ ที่มีความพิเศษ เนื่องด้วย วันนี้ เมื่อย้อนไป ประมาณ 2,600 ปี หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หลังจากที่ได้ตรัสรู้เสร็จสรรพเรียบร้อย หลังจากนั้น 9 เดือน พระองค์ก็ทรง มีพระประสงค์ อยากจะเผยแผ่หลักธรรมขององค์ของพระองค์นั้นให้แพร่กระจายไป ทั่ว อาณารยประเทศ ซึ่งณวัดเวรุวัน ซึ่งตรงกับวันมาฆปุณณมี คือในวันนี้ ที่เรา ท่านทั้งหลาย มาน้อมระลึกนึกถึง สิ่งที่ เป็นวันพิเศษ หมายความว่า ในวันนี้ เป็นวันที่มีพระสงฆ์ มาประชุมพร้อมกัน 1,250 รูป โดยมิได้นัดหมาย พระ ทั้งเป็นพระสงฆ์ที่พระองค์ ทรงบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ก็ เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ได้อภิญญาหกทั้งหมด อีกทั้งในวันนี้ก็เป็นวัน มาฆฤกษ์ คือเป็นวันเพ็ญที่มีพระจันทร์เต็มดวง พระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ก็ มาประชุมกันพร้อมทั้งฟังโอวาทปาติโมกข์ ซึ่ง ใจความโอวาทพระปาติโมกข์นั้น พระพุทธองค์ ทรง สั่งสอนอบรมพระอรหันต์ทั้ง 1,250 องค์ ว่า หากพระพุทธศาสนา จะเผยแผ่หรือจะ แพร่หลาย ไปยัง อาณารยประเทศได้นั้นหรือไปสู่ประชาชน ทั่ว แว่นแคว้นชาวชมพูทวีปได้นั้น จะต้อง มีหลักการ มีอุดมการณ์ หลังจากได้ทรงแสดงหลักการเอาไว้ ว่า ไม่ให้ ประชาชนต่างๆทำบาป ให้ประกอบแต่ความดีหรือทำจิตให้ผ่องแผ้วทำจิตให้ผ่องใสแล้ว รายละเอียดต่างๆว่าพระองค์นั้นทรงมีเป้าหมาย เพื่อที่จะทำให้ บรรดาประชาชนเหล่านั้นหรือผู้ที่เคารพนับถือ หลักธรรมของพระพุทธองค์หรือสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นั้น ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของมนุษย์เรา หากมนุษย์เรา ต้องการความสุขต้องการความพ้นทุกข์หรือต้องการความสุขอย่างถ่องแท้แล้ว จะต้องมี อุดมการณ์ ในการที่จะ ไปสู่เป้าหมาย บอกว่าขันติปรมังตโปติติขา
นิพพานังปรมังวทันติพุทธาเป็นอาทิ แปลเป็นใจความว่าการที่จะไปสู่เป้าหมายหรือไปสู่ความสำเร็จได้ หรือจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้ จะต้องประกอบไปด้วย ความอดทนความอดกลั้น มีความวิริยะอุตสาหะต่างๆความสำเร็จที่เราตั้งเอาไว้ ก็จะประสบและก็ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา ของพระองค์นั้น ทรงมีพระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุด นี้ก็เป็น หลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ในโอวาทปาติโมกข์ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน หรือแม้แต่พระภิกษุสงฆ์องค์เณรเองก็ตามที เราท่านทั้งหลาย ยอมรับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยอมรับในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นบุคคลที่ไม่มีใครเสมอเปรียบ เป็นบุคคลที่ไม่มีใครเสมอเหมือน ทรงเป็น ผู้ก่อตั้งพระพุทธศาสนา เราท่านทั้งหลายยอมรับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งในวันนี้ เป็นวันที่เรามาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อศาสนาพุทธของเรา เพื่อเป็นสักขีเพื่อเป็นพยานยืนยันว่า กายของเรา ใจของเรา วาจาของเรานั้น ได้ ละเลิกลด หมดจดอย่างแท้จริง เมื่อเราระลึกนึกถึงความดีของพระพุทธองค์ หรือระลึกนึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะภาคภูมิใจ ต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อวันมาฆบูชา มาครบรอบอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ น้อมระลึกนึกถึงความดีตรงนี้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องอบรมสั่งสอนเราอยู่เสมอๆว่า ไม่ให้เรานั้นประมาท ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้เรานั้นประมาทในวัยไม่ให้เรานั้นประมาทในบุญทานการกุศล ไม่ให้เรานั้นประมาทในความดีจงภาคภูมิใจว่าพระพุทธองค์นั้นทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ก็เพื่อที่จะ ช่วยกันเผยแผ่ หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรา ก็เช่นเดียวกันว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชน เราจงช่วยกันรักษาคำสอนของพระพุทธองค์เราจงช่วยกัน ในการเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธองค์ให้ยิ่งยวดขึ้นไป ซึ่งมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมมาเวียนเทียนเนื่องในวันพิเศษในวัน สวนะนี้ อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีที่มนต์อาตมาภาพมีการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเป็นต้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีพระประธานในโบสถ์ ของวัดป่าประดู่พระอารามหลวงแห่งนี้เป็นต้นจงมารวมกันเป็นเหตุเป็นตบะเป็นพลวะเป็นเดชะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยน้อมตามส่งให้ท่านทั้งหลายพร้อมด้วยบริวารชนครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรมละไซ ขอให้สิ่งนั้นจงได้พลันสำเร็จ แก่ท่านทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัว จงทุกประการเทอญดังบรรยายพระธรรมเทศนามาก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
การแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันมาฆบูชา โดยท่านพระมหากุศลกุสลภทฺโท ผู้เด่นธรรมสี่ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าดูพระอารามหลวงเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว เราท่านทั้งหลายก็ได้ฟังไปด้วยกันนะวันนี้ เมื่อการ ให้ละทำความชั่วประกอบแต่ความดีและทำจิตใจของเราให้ผ่องใสและผ่องแผ้วเพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมก็จะได้นำหลักธรรมการฟังการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ ได้นำไปพึ่งไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันแล้วก็ส่งต่อไปยังครอบครัวของเราเพื่อจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสืบต่อไป โยมท่านใดที่ยังไม่ได้วันนี้ อาตมายังไม่ติดกันเทศถ้าเทศดีเดี๋ยวก็ใส่มากหน่อยถ้าเทศไม่ดียังไม่ติดใจมันก็ใส่น้อยหน่อยเพราะวันนั้น ให้โยมทำบุญหรือยัง นั้นเลย โยมเชิญ ขึ้นหน่อย <coughs> มา ให้พ่อขึ้นมาประเคนหน่อย โยมมาเลยโยมขึ้นมาเลย เดี๋ยวโยมน้อมใจประเคนกันเทศกัน ละ มน รับตรงนั้นเลย ธรรมาสนี้นะโยมเป็นธรรมาสโบราณคู่มากับวัดนะโยม มาไปซ่อมแซมมาเมื่อปี 2551 นะ ทีแรกเขาคิด 450,000 ไม่มีสตังค์โยมแล้วก็เจ้าพระคุณสมเด็จ มหา รัตมังคลาจารย์ ท่านได้ มาที่วัดป่าประดู่มาเยี่ยมสนามสอบบาลี ก็มา กล่าวถวายท่านว่า อันนี้ช่างเขามาตี 450,000 เจ้าพระคุณสมเด็จบอกว่าให้เอาไปซ่อม โอ้เราตังที่ไหนก็นึกอยู่ในใจ ก็เลยโทรไปที่สุพรรณบุรีนะอำเภอสามชุก ว่าเท่าแก่เท่าไรยก38ยก เอา38ยกก็คือ 380,000โยม เนี่ยไปบูชา เชิญชวนโยม ในวันที่28โยมที่บนป้ายเนี่ยนะ มาให้ท่านพระประธานธงชัย ให้ดำเนินการ พิมพ์เสร็จแล้วก็มาติดไว้ ตั้งแต่ ต้นเดือนโยม วันที่28คณะสงฆ์จังหวัดระยอง และทางจังหวัดระยองก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้มาเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปี 2568